หลังจากตลาดซื้อขายคาร์บอนเครดิตมีแนวโน้มเติบโตขึ้นเรื่อยๆในระยะ ห้า ปีที่ผ่านมาในตลาดโลก ไทยในฐานะประเทศที่มีการขับเคลื่อนการปล่อยก๊าซคาร์บอนเป็นศูนย์หรือ Net Zero กำลังเดินหน้าทำโครงการลดก๊าซเรือนกระจกภาคสมัครใจหรือ ที เวอร์ อย่างจริงจัง กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเห็นถึงศักยภาพของป่าชุมชนที่จะผลักดันให้เกิดเป็นแหล่งกักเก็บคาร์บอนที่สำคัญซึ่งจะช่วยสร้างรายได้ให้กับชุมชนผ่านการซื้อขายคาร์บอนเครดิตให้กับภาคเอกชนที่เป็นผู้ก่อมลพิษหรือปล่อยก๊าซเรือนกระจกต้องบรรเทาหรือชดเชยผลกระทบที่เกิดขึ้นต่อโลกด้วยการซื้อขายแลกเปลี่ยนคาร์บอนเครดิต ป่าชุมชนบ้านโค้งตาบางจังหวัดเพชรบุรีเป็นป่าชุมชนแห่งแรกของไทยที่ขึ้นทะเบียนโครงการลดก๊าซเรือนกระจกภาคสมัครใจตามมาตรฐานของประเทศไทยโดยผลจากการที่ชุมชนเข้ามามีบทบาทปกป้องรักษาชุมชนอนุรักษ์ควบคุมดูแลปลูกฟื้นฟูป่าชุมชนตลอด เจ็ด ปีทำให้ป่าชุมชนบ้านโค้งตาบางลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกการทำลายป่าความเสื่อมโทรมของป่าและเพิ่มพูนการกักเก็บคาร์บอนที่มีคาร์บอนเครดิตได้รับการรับรอง ห้าพันสองร้อยห้าสิบเก้า ตันคาร์บอนจึงมีความพร้อมเข้าสู่ตลาดคาร์บอนเครดิต
การที่มีคอนเซปต์ของคาร์บอนเครดิตและที่สำคัญนะครับเรามีผู้นำชุมชนอย่างเช่น พี่ฉันที่อยู่ข้างๆผมเนี่ยนะครับทำป่าชุมชนขึ้นมาแห่งแรกในประเทศไทยแล้วก็สามารถแปลนะครับความสมบูรณ์ของป่าของพี่เขาเนี่ยให้กลายเป็นคาร์บอนเครดิตได้นั้นจะเป็นตัวกระตุ้นให้กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะครับได้เข้าใจว่าความสำคัญของป่าจากนี้ไปมันมีค่าเพียงมากกว่าการจะไปหาของป่า นะครับมีค่ามากกว่าเป็นเพียงแค่ต้นน้ำหรือปอดให้กับมนุษย์เราแต่การที่ต้นไม้หายใจได้อยู่นั้นจะสามารถเอาศักยภาพนั้นมาซื้อขายนะครับเป็นรายได้ให้กับชุมชนให้กับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นะครับและในขณะเดียวกันก็จะเป็นตัวเร่งนะครับคืนความสมดุลให้กับธรรมชาติของประเทศไทยเราทุกวันนี้เราเจอปัญหาภัยแล้งปัญหาน้ำท่วมปีต่อปีปีต่อปีติดกันมานับนับหลายสิบปีการที่มีคาร์บอนเครดิตจะเป็นสิ่งที่ทำให้ประชาชนนั้นเร่งหันกลับมาปลูกต้นไม้มากขึ้นนะครับแล้วก็จะมาคืนสมดุลให้กับธรรมชาติเราและในขณะเดียวกันก็จะเป็นตัวกระตุ้นเศรษฐกิจในระดับชุมชนในระดับรากหญ้าให้ด้วยเช่นกันนะครับ
ปัจจุบันบ้านเรามีป่าชุมชนที่มีศักยภาพขึ้นทะเบียน ที เวอร์ อีก สิบหก ชุมชน ส่วนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่ระหว่างพิจารณาขึ้นทะเบียน ที เวอร์ ให้กับป่าชุมชนอื่นๆ ซึ่งไทยมีป่าชุมชนแล้ว หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด แห่งทั่วประเทศ สามารถรักษาพื้นที่ป่าได้กว่า หก ล้านไร่ หากดำเนินการทุกพื้นที่รวมกัน จะกักเก็บก๊าซคาร์บอนไว้ได้ สี่สิบสอง ล้านตันคาร์บอน และช่วยดูดซับก๊าซเรือนกระจก ได้ประมาณ หกจุดสองเจ็ด ล้านตัน คาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าต่อปี
ในป่าชุมชนนั้นนะคะ ต้นไม้ทุกๆต้นจะนำทำหน้าที่ในการ ดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์แล้วตัว C นั้นเขาก็จะเก็บเอาไว้ในรูปของเนื้อไม้ แล้วเขาจะปล่อยตัว โอ ทู ออกไปเป็นออกซิเจนนี่ค่ะต้นไม้หนึ่งต้นนะคะจะมีศักยภาพต่างๆเหล่านั้นดังนั้นในป่าแห่งหนึ่งเราสามารถจะมาวางแปลงนะคะเพื่อวัดปริมาณคาร์บอนที่อยู่ในป่าคาร์บอนที่มันเพิ่มขึ้นจากปีฐานจนกระทั่งปีที่สามสิ่งที่เพิ่มขึ้นนี่แหละค่ะเราเรียกว่าคาร์บอนเครดิตเป็นคาร์บอนเป็นศักยภาพของผืนป่าที่ดูดซับก๊าซเรือนกระจกที่เพิ่มขึ้นอันนี้เราเรียกว่าคาร์บอนเครดิตซึ่งตัวนี้เราจะมีการรับรองโดยองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก
ที่ผ่านมาตลาดซื้อขายคาร์บอนเครดิตของบ้านเรายังมีขนาดเล็ก หรือคิดเป็นร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่ง ของตลาดคาร์บอนเครดิตทั่วโลก การผลักดันให้ป่าชุมชนเข้ามามีบทบาท และมีศักยภาพให้เป็นแหล่งกักเก็บคาร์บอนเครดิต ที่จะช่วยส่งเสริมให้เกิดการขยายตัวของพื้นที่สีเขียว เพิ่มความสามารถในการแข่งขันธุรกิจในต่างประเทศ ที่ให้ความสำคัญด้านการลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ช่วยผลักดันให้ราคาขายคาร์บอนเครดิตของไทย เทียบเท่าตลาดโลก มีราคาสูงเฉลี่ยที่ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า บาท ต่อตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า ซึ่งปัจจุบันราคาขายของไทยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ด บาทต่อตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าเท่านั้น